สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับวันนี้อ้นนะฮะจะพาทุกท่านมาชมรถนะครับเบนซ์มือสองนะครับในโครงการ Win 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 นะครับว่ามีคันไหนที่ราคาโดนโปรโมชั่นดีนะครับในช่วงยุคโควิดแบบนี้ บอกเลยนะฮะวันนี้แต่ละคันที่คัดมา หนึ่ง สภาพนะฮะ เกรด A นะครับสองนะฮะเรื่องของราคาครับสมเหตุสมผลครับสามครับคัดมาเฉพาะรุ่นท็อปทั้งนั้นเลยนะครับก็คือเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี ตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับ และสี่ครับวันนี้ครับที่สำคัญนะครับวันนี้พามาให้ดูเนี่ยหลากรุ่นหลายสไตล์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น E-Class นะครับในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับหรือจะเป็น Benz C สองสองศูนย์ ดี ตัวดีเซลนะครับตัวนี้เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ก็เป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปทีเดียวนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถสุดคุ้มสุดประหยัดนะครับและอีกคันหนึ่งครับคันนี้ครับต้องบอกเลยคันนี้คือไฮไลท์เช่นเดียวกันนะครับกับ Benz ซี แอล เอส นะครับ สองห้าศูนย์ ดี ปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งออปชั่นถือบอกบอกได้เลยครับว่าออปชั่นคันนี้เป็นออปชั่นตัวเดียวกับ S-Class กันเลยทีเดียวเอาละฮะโอ้โหวันนี้สามคันหลากรุ่นหลายสไตล์ถ้าใครอยู่จนจบไลฟ์นะฮะบอกได้เลยครับจะได้ของดีๆเอาไปใช้กันและที่สำคัญใช้ไงเงินในการออกรถกันแบบจิ๊บๆกันเลยทีเดียวเอาละฮะเรามาเริ่มต้นจากน้องเล็กสุดนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับคันนี้จะเป็น อี สามร้อย BlueTEC นะฮะตัว เอ เอ็ม จี ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกนะฮะบอกได้เลยฮะคันนี้จุดเด่นเลยคือได้ในเรื่องของความประหยัดนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลไฮบริดนะครับสามารถเนี่ยครับใช้งานจริงนะตัวเลขใช้งานจริงสามารถประหยัดได้สูงสุดอยู่แถวๆประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรกันเลยทีเดียวโอ้โหยุคนี้ได้รถประหยัดนะครับขนาดนี้ผมบอกได้เลยครับคุ้มค่ามากเลยคืออันดับที่หนึ่งนะครับเอาละฮะแล้ว เอ เอ็ม จี ของตัว อี สามร้อย นะฮะ BlueTEC เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับง่ายๆเลยครับดูนะฮะไฟหน้านะฮะก็จะเป็นตัวเรียกว่าเป็นตัว แอล อี ดี Intelligent นะครับซึ่งตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับปรับตามถนนนะฮะเลี้ยวตามถนนแล้วนะครับหน้านี้เราเรียกกันว่าหน้า facelift แล้วนะครับเอาละฮะเราดูด้านข้างครับด้านข้างนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ล้อแม็กครับ เอ เอ็ม จี นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ เอ็ม จี ลายสปอร์ตนะครับและมาด้วยขอบ สิบเก้า นิ้วนะปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น อี สามร้อย ทั่วๆไปเนี่ยจะใหญ่สุดอยู่แถวๆแค่ประมาณ สิบแปด นิ้วแต่คันนี้ที่แจ้งไปแล้วเป็นตัวประกอบนอกตัวท็อปนะฮะดังนั้นออปชันเนี่ยจะทะลักกันเลยทีเดียวเอาละฮะไล่ดูกันต่อครับ มาดูกระจกด้านข้างนะครับ อ่าก็จะเป็นตัวสปอร์ตนะครับและ กุญแจนะฮะเป็น Keyless Go นะคันนี้มี Keyless Go นะครับหลังคาหลังคาแก้วนะฮะ Panoramic Roof นะครับ คันนี้ดูกันให้จบนะต้องบอกก่อนเลยฮะออปชั่นดีราคาดีมากๆนะครับ เอาละฮะ ด้านท้ายนะฮะ เป็นทรงสปอร์ตนะครับสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์โครเมียมนะครับแล้วก็มีปลายท่อใบไม้ออกสองข้างนะครับ คันนี้ได้ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย นะ ฝาท้ายไฟฟ้า โหออปชั่นทะลุ มีกล้องด้วยฮะกล้องถอยหลัง คือมาครบเลยนะฮะ เอาละเราไล่ไปดูนะฮะ ภายในครับวันนี้จะมืดๆนิดนึงต้องขออนุญาตนิดนึงเนื่องจากว่า เอ่อเมื่อกี้เซ็ตรถทางด้านนอกแล้วฝนมันจะตกก็เลยต้องขยับรถเข้ามาบริเวณพื้นที่ของ service นะครับเปิดมานะครับพวงมาลัยจะเป็น เอ เอ็ม จี นะครับสามก้านท้ายตัดนะฮะ แล้วก็ กุญแจเป็น keyless นะครับ push start นะครับ วิ่งมาเท่าไหร่คันนี้โอ้โหวิ่งน้อยมากนะ วิ่งมาเพียงแค่ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และเครื่องเสียงฮะมาดูนะเครื่องเสียงคันนี้ได้เครื่องเสียง Harman นะ Harman Kardon นะฮะ อ่า อ่ะยังไม่จบนะฮะคันนี้ยังไม่จบถือ ได้เลยว่าเป็นตัวที่ออปชั่นแน่นมากๆอ่ะเรามาดูเบาะหลังกันนะฮะ มีจอหลังนะฮะหัวหมอนนะฮะอีกสองจอ นะครับ และก็มี Air โฟร์ Zone แยกนะฮะด้านหลังนะครับ โอ้โหออปชั่นทะลุเลย ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะฮะ อ่ะแล้วราคาเป็นยังไงนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับประวัติ ประวัติอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักไม่มีเลยนะครับตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ โปรโมชั่นดีๆคันนี้สามารถซื้อแบบเปลี่ยนสัญญาได้นะครับตอนนี้คันนี้นะครับ ซื้อเปลี่ยนสัญญาเนี่ยอยู่ที่แสนแปดนะครับขายดาวนะฮะแสนแปดนะครับ และผ่อนต่อเนี่ย <coughs> อีก สองหมื่นเจ็ดพัน นิดๆอีกสี่สิบงวด ฟังนะฮะ ขายดาวแสนแปดนะครับไม่มีแวตนะไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ และ คันนี้ นะครับผ่อนต่ออีกแค่สี่สิบงวดตกงวดละ สองหมื่นเจ็ดพัน นิดๆนะครับ ใครหาอยู่นะ คุ้มมากๆกับคันนี้และ คันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการดาวเยอะกว่านี้ก็จัดไฟแนนซ์ใหม่ได้นะครับราคาคันนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์ใหม่อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น นะครับเอาเป็นว่าชอบแบบออปชันไหนนะครับ เลือกได้เลยนะครับตามที่เรา set budget ไว้นะครับและถ้าใครสนใจคันนี้นะครับผมบอกเลยฮะโทรมานะฮะสายด่วนออนไลน์นะครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะฮะหรือตอนนี้ทัก ไลน์ แอดนะครับแอดนะครับมีแอดนะครับ แอท เอ อี วาย Auto นะฮะก็จะได้เข้ามา แอดมินของเราก็จะคอยตอบนะฮะตรงนี้นะครับ เอาละฮะถัดมาอีกรุ่นหนึ่ง ขออนุญาตไปทางขวามือก่อนแล้วกันนะครับก่อนมาจบที่ ตัว ซี สองสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับขออนุญาตมาเป็น ซี แอล เอส ก่อนนะครับ คันนี้เป็น ซี แอล เอส นะครับ สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ไฮไลท์คันนี้เลยบอกเลยครับ ในเมืองไทยผมว่านับคันได้นะครับออปชันที่จะได้ออปชัน S Class แบบนี้ โหตั้งแต่ผมขายรถมือสอง ซี แอล เอส มานะยังไม่เคยเจอคันนี้ถือว่าเป็นคันแรกของผมเลยนะครับ ไล่มาครับดูเลยนะปกติแล้วเนี่ย ดาวด้านหน้านะมันจะเป็นดาวหลุม ซึ่งดาวหลุมเนี่ยจะไม่ได้มีออปชันเขาเรียกว่าเรดาร์ คันนี้เป็นออปชันโรงงานนะครับใต้นี้จะเป็นเรดาร์นะคำว่าเรดาร์คือ เรดาร์ cruise control ล็อกความเร็วของคันหน้านะครับวิ่งตามคันหน้าได้แล้วมีฟังก์ชันในการป้องกันการชนด้านหน้าด้วยอ่าได้เรดาร์เรดาร์ด้านหน้าแล้วนะครับหนึ่งอย่างนะ ถัดมาครับดูตรงกลางนี้ นี่ฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Night View ฮะ มี Night View ด้วยเหรอ ฟังไม่ผิดครับ ซี แอล เอส แต่มีฟังก์ชัน Night View ครับซึ่งปกติแล้วฟังก์ชัน Night View เนี่ยจะไปอยู่ใน S Class Series เจ็ด Cayenne นะครับจะไปอยู่ในพวกนั้นแต่วันนี้ Night View อยู่ใน ซี แอล เอส คันนี้อ่าไฮไลท์นะฮะถัดมาครับล้อแม็ก มาดูกันนะครับ คันนี้ ปกติแล้วเนี่ย ซี แอล เอส นะครับก็จะได้ล้อกันแค่ สิบแปด นิ้ว คันนี้ ได้มา สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็มาคาลิเปอร์นะฮะ นี่ครับ โลโก้ Mercedes อ่านะครับ ถัดมาขออนุญาตไลฟ์สดวันนี้แบบต้องส่องไฟกันนิดนึงพอดีฝนไล่ไล่มาแล้วครับนะครับมากับฝนเลยวันนี้ ด้านข้างครับด้านข้าง นี่ครับ blind spot blind spot นี่ นะนี่ครับ blind spot อ่าสองหน่อยนะฮะ หลังคาสรุปนะ นะครับ เอกลักษณ์ของ ซี แอล เอส เนี่ยท้ายเขาเนี่ยจะได้ความสปอร์ตนะครับจะค่อนข้างเรียวและก็ ลาดออกมานะครับให้ให้เห็นเป็นสไตล์ที่คล้ายๆกับเก๋ง coupe เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตโครเมียมนะครับปลายท่อแยก <coughs> เอาละฮะ ดูเพิ่มเติมนะฝาท้าย คันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย อ่าฝาท้ายไฟฟ้า คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ในตลาดเนี่ย ซี แอล เอส เนี่ยจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นจะได้ล้อแค่สิบแปดนิ้วนะครับ และก็ ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่ได้มีออปชั่น เรดาร์ด้านหน้านะครับหรือ เอ่อตัว blind spot ด้านข้างหรือตัว Night View นะครับถือว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดอ่ะเราไปดูออปชั่นเพิ่มเติม <coughs> เปิดมานะครับ พวงมาลัยเป็น เอ เอ็ม จี ท้ายตัดนะครับสามก้าน นะฮะ คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน กิโล เท่านั้นนะครับ เอาละฮะเบาะครับดูที่เบาะนะเบาะตัวนี้เรียกว่าเบาะ dynamic คำว่า dynamic คืออะไรคือสามารถที่จะปรับ ปรับแก้มนะครับรองแก้มตรงนี้แล้วก็รองด้านหลังตรงนี้ได้อันนี้เขาเรียกว่าเบาะ dynamic ซึ่งอยู่ในออปชันเช่นเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู Night View นี่ครับปุ่ม Night View กดปุ๊บ นะฮะอ่านู่นเห็นไหมฮะ หน้าจอขึ้นเลยเห็นรปภเดินผ่านไหม Night View เนี่ยเป็นกล้องตรวจจับ ความร้อนนะครับ จากสิ่งมีชีวิตคือเวลาเราขับรถตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดแบบมืดๆเนาะ มองไม่เห็นข้างทางเราก็เปิด Night View นะครับ <coughs> ตรงนี้ เครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงครับเป็น Harman Kardon อยากให้ดูเพิ่มอีกนิดนึง ที่อ้นแจ้งไปเรื่องของระบบ Cruise Control นะครับมาดูหน้าจอฮะ ตัวนี้จะเป็นเรดาร์นะเรดาร์ cruise เห็นไหมฮะเขาจะเขียน Destonic Plus ก็คือตัวนี้สามารถรักษาระยะจากคันหน้าได้นะครับ ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร คือรักษาระยะตรงนี้ได้อ่าออปชั่นคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ประวัติการ service ครบนี่ฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะมาตอนเอ่อ แปดหมื่นแปดพัน นะฮะตอนนี้ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับใครได้คันนี้ไปก็วิ่งยาวๆไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีตอน เก้าหมื่นแปดพัน นะครับประวัติ service ชัดเจนเลยเอาละฮะ <coughs> รถสวยๆแบบนี้นะออปชั่นแบบเทพๆแบบนี้เราไปดูราคากันนะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันคันนี้นะครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ดี ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับราคานะฮะจัดไปเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทอ่าโทษทีครับราคาครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทและใช้เงินดาวน์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นผ่อนเนี่ยเจ็ดสิบสองงวดตกเดือนละ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับใครสนใจคันนี้ทักทายกันเข้ามาครับ ซี แอล เอส นะครับสเปค S Class ครับเอาละฮะอีกคันหนึ่งนะครับคันสุดท้ายของวันนี้นะครับก็จะเป็น <coughs> ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Dynamic Plus นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับเริ่มต้นจากกระจังหน้านะฮะตัวท็อปนี่จะเป็น Diamond Grille ตรงนี้เรียกว่า Diamond Grille นะครับแล้วก็โลโก้เบนซ์จะเหมือนกับคัน ซี แอล เอส ก็คือจะเป็นเรดาร์เรดาร์ cruise control เหมือนกันนะครับ <coughs> ไฟหน้าจะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับเป็น multi-beam แอล อี ดี นะครับตรงนี้ก็จะเป็นออกสีออกสีม่วงออกสีน้ำเงินนะครับและเชิญด้านข้างครับล้อนะฮะล้อจะเป็นลายเดียวกันกับตัว ซี สี่สิบสาม นะครับเป็นล้อสปอร์ตนะครับจุดเด่นคันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ <coughs> นะครับรอบคันหลังคาแก้วทั้งบานนะครับกุญแจ keyless go นะออปชั่นคันนี้ถือว่าท่วมเลยนะครับคันนี้มีฝาฝาท้ายไฟฟ้าเป็น kick sensor เดี๋ยวทำงานให้ดูครับว่าทำงานยังไงอันดับแรกนะฮะ kick kick sensor เนี่ยกุญแจจะต้องอยู่ที่ตัวเราก่อนนะฮะ เห็นไหม อ่าอันนี้คือ option ในการเปิด แล้วถ้าปิดแล้วฮะถือของมา ง่ายไหมครับ ได้ฝาท้าย kick sensor ไฟฟ้าด้วยเอาละฮะ option แค่ตรงนี้ยังไม่พอ ภายในครับ เครื่องเสียง สะดุดกับเครื่องเสียงก่อนเลยเดินเข้ามานะฮะเครื่องเสียงครับได้ Burmester นะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอดิจิตอลตัวใหม่แล้ว นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันนะครับว่าวิ่งมาเท่าไหร่ขออนุญาตนะครับ <coughs> คันนี้นะครับพวงมาลัยนะฮะสะดุดสะดุดมากมากเลยพวงมาลัยค่อนข้าง สปอร์ตนะครับแล้วก็เป็น เอ เอ็ม จี ตัวใหม่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ <coughs> อ่าแล้วก็ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นจอ display ตัวใหม่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมให้ดูนะ นะฮะ <coughs> คันนี้วิ่งมา เดี๋ยวนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับตรงกลางนะฮะเป็น Kevlar นะ อ่า นะครับ โอเค คันนี้คือถือว่าท็อปมากๆแล้วก็ใครหาอยู่นะครับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี ถือ บอกได้เลยครับว่าคันนี้ สภาพคือ ไม่ต้องเสียเวลาไปไปไปตรวจหาเลยนะครับและที่สำคัญ คันนี้ราคา เบาๆนะครับราคาอยู่เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผ่อนเจ็ดสิบสองงวดเนี่ยตกงวดละ สามหมื่นหกพัน หกร้อยหกสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะครับ เอาละฮะ ใครสนใจคันไหนนะครับทักทายกันเข้ามานะครับกับเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะครับหรือ ทักทายกันเข้ามาที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท เอ อี วาย Auto Import นะครับ รถสวยๆนะครับชื่อ คุณเอ๋การันตีนะครับ เอาละฮะวันนี้อ้นมากับสายฝนนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ใครชอบคันไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับแล้วเจอกันครั้งหน้ากับ AEY Auto Import ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย มีใครเข้ามาบ้างนะครับ
Don't force me out of bed in your society.
เดี๋ยวตอบกันนะครับช่วงนี้ช่วง ท้ายนะครับ
Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety.
สวัสดีครับคุณณัฐวุฒินะครับสวัสดี ครับคุณมานิกานะครับ
Don't hush me now, cause I just wanna shout.
สวัสดีครับคุณเอกรินนะครับ
Don't make me dance to a tune that you're humming.
สวัสดี ครับคุณลุงนภานะครับ สวัสดีครับคุณแจ๊บครับ
No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see your shortcomings.
สวัสดีครับคุณตั้มนะฮะ สวัสดีครับคุณ ออสนะฮะ
Uh, you'll be running when I raise the black flag.
ก็ใครสนใจคันไหนนะครับทักทายกันเข้ามา ตอนนี้ไลฟ์จบปุ๊บฝนตก
Get out your bomb and fly away.
มาเยอะเลยนะฮะตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
We'll be dancing
ใครสนใจคันไหนนะครับทักทายเข้ามานะครับแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับติดต่อกลับ
with our hands in the air
นะครับผม
when our new dawn is rising.
เอาละวันนี้ เราก็มาพามารีวิวกับรถมือสองนะครับที่หลายคนก็ยัง
Till the break of dawn.
มองหาอยู่นะครับอ้นก็ ขอพาทุกท่านมาชมเพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวคราว
You can't keep me in a cage made of tired ideas.
หน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
It's rusting out faster by the day. I won't wear your leash. I don't take no deals. I won't stay quiet when there's so much left to say.